แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบ
อะไรล่ะมิไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้
Obby เอ้ยลางออฟเอ้ยอะไรนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวขึ้นชื่อแบบให้นะครับ
ไม่ขึ้นขี้เกียจอะไร obby อะไรอย่างง่ายนี่แหละ ก็รอพี่เขาหน่อยสิ โอ้พี่เล่นเก่งนะเนี่ยแบทก็เก่ง โอ้ยดีอ่ะอันเนี้ย
มี checkpoint ด้วย
โอ้
ดีแล้วก็ทำไมไม่มาเล่นง่ายมาก
อ่ะบอก ผมบอกพี่ เอฟ ซี ที่ตามมาผมอยู่ด่านยี่สิบสามตามมาเลยครับอัดคลิปอยู่
เฮ้ยใน TikTok เขาทำอย่างเงี้ยเขาติดกำแพง แล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆแล้วมันก็ แล้วมันก็ติดกำแพงไปเลย
เดี๋ยวเมย์เข้าไปคอยบอกพี่ๆให้แล้วกัน จะได้ไม่ต้องพูด
ครับฮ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 ับอเมริกาฟู แบบนี้มี
พีอ๋อ แมปไปนี่ ง่ายเวทีทาวเวอร์
ชื่อ map ว่าง่ายเวทีทาวเวอร์นะ
พี่ เอฟ ซี แซงไปแล้วหรือแบทแซง
แบทแซง รอเล่นนะพี่แซง
จริงเหรอ
พี่เขารออยู่อะรอกันเต็มเลย แล้วคนอื่นที่เพิ่งจอยหนูมาเมื่อกี้แล้วตอนหนูนำพี่คนที่จอยหนูมาเขารอเขามา
พี่พี่
เอ้ยไม่ใช่
พี่พี่ เอฟ ซี คะ อ่าภาษาไทย พี่พี่ เอฟ ซี คะ พี่พี่ เอฟ ซี ของน้องแบทแมน น้องแบทเขาอัดคลิปอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ด่านไหนละห้าสิบสอง
ไม่ใช่ห้าสิบสอง
ตอนนี้ น้องอยู่ด่านที่อะไรครับ ห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสามที่ไหนล่ะห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าแล้วค่ะ
ห้าสิบหก ห้าสิบหก ตอนนี้หกสิบสองแล้ว
ตอนนี้ไปหกสิบสองแล้วนะคะ ทุกคนตามมาเลย
หกสิบสี่แล้ว ห้าแล้วเนี่ย
เออก็ประมาณนั้นแหละ แต่ไม่ได้ตามไป ขึ้นทางไหนแล้วทีเนี้ย
มาเดี๋ยวลงไปช่วยมามิ
ไม่ต้อง
โอเคเห็นมามิอยู่เดี๋ยวหนูนะว่าไปที่ด่านเดิม
ไม่เป็นไร มีเล่น
เล่นอะไร
เล่นแบบไม่ได้จริงจัง
แต่หนูเล่นจริงจัง
ไปเลย มันมีกี่ด่านอะ
จนหนูจะ หนึ่งล้านด่าน อุ้ยสูงไหมยังสูงอยู่นะนั่นลองดูละ
ด่านมันง่ายนะเนี่ย
ใช่
มันไม่ได้ยากมาก ก็มันบอกว่าเวทีอย่างง่าย
ใช่
อ่ะตก
ใครชื่อเหมือนพี่แท้สุดรองบาดามอนเป็น เขาเป็น เอฟ ซี หนูแล้วเขาจอยหนูมา
ว่ายังไงคะ
เขาว่าอะไรพี่กัฟ
จะตอบให้หมามิจะตอบให้แทนน้องแบทนะคะ เพราะน้องแบทเขาเล่นอยู่ไม่ได้พูดค่ะ
โอ้ย
อัดคลิปอยู่
มามีดูดู
ครับ
มันแต่เนี้ยมามีเล่นไม่ได้แน่เลย
แน่นอน ง่ายๆมียังเล่นไม่ได้เลย
มามีดูนะ มามีมามีคิดว่าด่านนี้ยากใช่ไหมแต่หนูคิดว่ามันง่ายเพราะว่า
ไหนอ่ะเมื่อกี้ไม่ผ่านเหรอ
เก่งไหมล่ะ เก่งไหมล่ะเมื่อกี้มามีดูนะว่าหนูเก่งไหมถ้าเก่งบอกหนูด้วยมามีดูดูดูนะ
อืม เก่งมากอ้าวทำไมมันยาวจังอะ
ง่ายๆ เท่ไหม
นั่นพี่ เอฟ ซี ป่ะ
Yes เจอบันไดนี้ครั้งที่สองล้านแปดหมื่น มันยากด่านเนี้ยมันกระโดดไม่ถึงอ่ะ
น้องแบทอยู่แปดสิบ
เก้าสิบแล้ว
เก้า
เก้าสิบ ดูดิ น้องแบตอยู่เก้าสิบ
พิมพ์ผิดไงให้มันพิมพ์ให้ อ่ะตกตก
โจ โอ เฮ้ย หนึ่งร้อยแล้ว
ได้ค่ะ
มามีดูดูด่านที่หนูถึงดูด่านที่หนูถึง แล้วจะตกใจ
ร้อยเก้าแล้ว
ร้อยตั้งนานแล้วจ้า มามีดูดิดูข้างบนดิ
ค่ะ
ทำไมตอนที่คลิป TikTok ที่มันดังที่เขากระโดดลงมาอย่างเงี้ย ทำไมเอ้ย เฮ้ยทำสวย
มัน มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ มันต้องไปสูงสูง
ดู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 
วันนั้นแบทไปถึงด่านห้าร้อยเลยไม่ใช่เหรอ แบทเอาให้ถึงห้าร้อยดิภายในสิบนาทีจำได้ปะ
ใช่ ทำไม่ได้ copper มามี copper หรือ เอ เอ copper หรือ เอ เอ copper หรือ เอ เอ
Copper
แต่หนูเลือก เอ เอ เราเล่นเลือก copper นะ
น้องแบทอยู่ร้อยยี่สิบแล้วครับทุกคน
สิบร้อยสิบเก้า
ถ้าไปอีกหน่อยก็เป็นร้อยยี่สิบแล้วไง
ร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย
น้องบาสน้องบาส
น้องบัส น้องบัส เรียกหนูว่าพัสวีได้ไหมเราเล่นเราเล่น เรียกหนูว่าไม่ไม่ไม่เอาดีกว่า
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน
สวัสดีพี่พี่ไม่ เอฟ ซี ทุกคน นั่นไงมีคนตกลงไปเอ้ยไม่ใช่ เอฟ ซี หนูตก
หมามียืนให้กำลังใจนะคะ ขี้เกียจเล่นฮ่าฮ่า
ตอนไหนมามีเล่นไม่ได้หนูให้หนูเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูเล่น ตอนไหนมามีเล่นไม่ได้หนูให้หนูเล่น
พี่ๆอยู่ด่านอะไรกันบ้างแล้วคะ
อุ๊ยหนูเปลี่ยนสีเอาปี้แล้ว
แบทไปด่านอะไรละ ร้อยสี่สิบ แบทอยู่ร้อยสี่สิบแล้วค่ะ
เพิ่งเจ็ดนาทีเองหนูร้อยสี่สิบ
มีหก มีหกสิบห้ามีร้อยสี่สิบ
มีถึงร้อยสี่สิบอ่ะ
สู้ๆค่ะทุกคน
ใครพิมพ์ เอฟ ซีแต่
อืม หลายคน
หน้าไม่คุ้นเลย ขนาดเราทำช่องยังไม่ยังไม่ถึงสามปีนะยังเพิ่งสองปีเอง
ยังเพิ่งปีเดียวยังไม่ถึงปีด้วย
ยัง สองปีไงเราทำตั้งแต่เอ้ย
ไม่ใช่เราทำเมษาปีที่แล้ว
เราทำในปียี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสี่
ยี่สิบสาม
แต่แบทเล่นสองพันยี่สิบสามไง ไปดิไปต่อเลยพี่เขารอแบทกันตลอดเลยนะคะไม่นำแบทกันเลยนะ
จ่ายแต่หนูถ้าเกิด หนูนำหน้าสุดหนูจะไม่รอพี่ เอฟ ซี เสียงพี่คิว
อืมคิวเล่นหน้าบ้าน
จริงเหรอ
ไปสิ
พี่คิวไม่ได้เล่นหน้าบ้านเลย
เล่น
บอกว่าอะไรโอ้โหคุยกันแปดนาทีแล้วยังไม่ถึง สองร้อยเลยนะ
เอฟ ซี ตัวจริงค่ะ
เขาบอกว่า น้องแบทล่วงผมก็ล่วงห้าห้าห้า
ลองแบทล่วงผมก็ล่วง <laughs> เดินไปพร้อมๆแบท นี่หลายคนนะที่อยู่ใกล้แบท
โอ้ว้าว พอหนูตกเขาก็ตกตามกันเต็มเลย อะไร
ไม่บอกว่ามาแค่ฮ่าฮ่าฮ่า ไปดิ ไปต่อ
ฮะ
อ่ะ อืม ไกลมากเลยกระโดดได้ไหมนะ ทำไงอ่ะ
หนูเห็นมีคลิปหนึ่งเขากระโดดอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไป
ลองดูนะคะก็ตกเหมือนกัน
กระโดดลอยบนฟ้าเลย
มันไกลขนาดนั้นมันจะได้ไงอ่ะ
ใช่มันกระโดด
ได้ไหมตกกันหมดเลยนะ
ใช่เพราะว่าเขากระโดดไม่ถึง
ลอง
บอกว่าอะไร
ลองดู
ผมเห็นน้องเห็นผมเห็นน้องแบทร่วง
กระโดด มา ดูดิใครจะผ่าน ไม่ได้มันไกลอ่ะ
กดอะ
ไหนลองดูคนอื่นดิลองให้คนอื่นไปก่อน
เมื่อกี้เราเห็น เอฟ ซี หนูถึงตรงนี้ได้แล้วแล้วเขา
ตกกันหมดนั่นไง ไปยังไงอ่ะไปถามสิ พี่ เอฟ ซี คนที่กระโดดผ่านกระโดดยังไงให้ผ่านคะ น้องแบทครับรออยู่ครับ พี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดกระโดดยังไงให้ผ่านคะ
S V O
พี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
O V O
แล้วพี่คนนั้นเขาผ่านได้ไงอ่ะ
อ๋อเขาเขาเข้ามาอย่างนี้ให้เขาดูให้เขา
ให้เขากระโดดให้ดูดิเถิบมาก่อนพี่เขา
ไปมาได้ไงอ่ะ
มาเถิบมาเถิบมา
มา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 ดูดูดูเขาเล่นดูเขาเล่น ตั้งใจดู อ๋ออย่างนี้
อ๋อกระโดดข้างๆต้องอีกนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวต้อง ต้องต้องกระโดดเยอะๆถึงจะเพิ่มความ กระโดด ให้ลีเดอร์ไว
แบบนั้นแหละครับที่เขาบอกแบบนั้นแหละครับ อ่ะเขาผ่านกันไปสองคนแล้วนะใช่ไหม
ใช่
ทำไม
กด
ไม่กดอะไรกดเกม
yes
ทำมายาก
มาได้แล้ว
เขาให้กำลังใจแบทอยู่ อุ้ย
อุ้ย้
เย ก็จะได้
ผ่านได้ตอนสิบเอ็ดนาที
อ้าว ไปต้องไปเริ่มใหม่
อย่าเพิ่งเรากระโดดลงไปดิสามสองหนึ่ง อุ้ยเท่
ไป ไปต่อก็จะได้
กว่าจะได้เป็นสิบสองนาทีเลย
อะไรอีกอ่ะอันนี้ก็ต้องทำเหมือนเดิม
ยี่ yes ต้อง
ต้องทำสูตรเดิม จะได้ไหมนะ
ต้องกระโดดเยอะๆก่อนเพราะเมื่อกี้หนูกระโดดเยอะๆแล้วมันได้
ลองให้พี่เขากระโดดให้ดูดิ
เฮ้ย
กระโดดข้างๆเหมือนเดิม ผู้หญิงยังไปได้เลยดู อย่าเพิ่งดิ มันปิดคลิปเลยสิบสองนาทีแล้ว
คลิปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์
พูดดังๆ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ให้กำลังใจเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ
ซอยจู